สวัสดีทุกคน วันนี้ยายจะมาเก็บชะอมนะคะนี่ ยอดชะอม วันนี้จะแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้นะคะ เมื่อวานไปได้หน่อไม้มาเผาไว้แล้วก็มาเคี่ยนแล้วก็จะแกงนะคะ นี่ แต่ว่าได้ยินเสียงนกน้อยมันร้องอยู่บนนี่ บนต้นชะอมนี่ค่ะ ยายจะปีนขึ้นไปได้ไหม เอ้ย ไหนดูสิ ไหนลองปีนดูสิ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามดูสิจะปีนได้ไหมอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยหนามเยอะ จะพาไปดูรังนกข้างบนนะ รังนกอยู่ข้างบนค่ะ ยายปีนไม่ได้ ตรงนี้ค่ะ รังนก นี่ค่ะอยู่ตรงนี้ ตรงต้นชะอมนี่ให้เขาอยู่ตรงนี้ก่อนเขาออกลูกเมื่อกี้เขามาป้อนอาหารลูกอยู่ นะคะ เขามาป้อนอาหารลูกอยู่ เรามาเก็บชะอมกันดีกว่า เก็บชะอมกันดีกว่า อืม เก็บชะอมไปใส่แกงหน่อไม้ นี่ยอดงามๆเลยค่ะทุกคน ไกลหนีบ เยอะ เอาไม่เอาไม่ได้น้ำปัก น้ำปัก จ้า นึ่งข้าวจ้า แล้วก็จะแกงหน่อไม้ กำลังเก็บชะอมอยู่ อืม ยอดชะอมอ่อนๆไปแกงหน่อไม้ <coughs> ชะอมก็ไม่ต้องซื้อจ้าปลูกอยู่ข้างบ้านนี่นะคะทุกคน ยอดอ่อนๆเลยจ้า ข้างบนก็มี เอาอีกยอดนี้ก่อนอ่อนๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหน่อไม้กันนะคะ นี่ดูชะอมแล้วไปดูหน่อไม้ นี่ค่ะ หน่อไม้ที่ยาย ยายต้มไว้นะคะ นี่ ต้มจืดแล้ว แล้วเราก็จะไปแกง เก็บชะอมมาแล้ว เดี๋ยวไปคั้นยานางนะคะ คั้นยานางแล้วก็มาแกง แกงแบบอีสานนะคะ กินกับข้าวเหนียวนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้มีความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงรวยๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ